นี่นะคะจะมาคัดเอายอดมันหวานญี่ปุ่นเอาไปปลูกในเข่งของปุ๋ยหมัก แต่ในเข่งปุ๋ยหมักที่ป้าทำไว้น่ะเพาะพริกเอาไว้ก็เลยคิดว่าถ้าถอนพริกไปปลูกแล้วอะ เข่งก็คงจะว่างป้าก็เลยจะมาเอายอดผักบุ้ง ขอโทษนะคะยอดมันหวานญี่ปุ่นเอาไปปลูกค่ะเอาสัก3ยอดก็พอเนาะ ได้แล้ว3ยอดไปปลูกตรงไหนป้าจะพาไปดูจ้าไปกันเลยเนาะ ป้าก็ได้แล้วยอดมันหวานญี่ปุ่น ว้าวแวะดูข้างทางสักหน่อยดูดอก สวยงามจ้ะ อันนี้ก็คือป้าเอามาชำไว้นะคะ มันเป็นบ้านป้าเรียกดอกกระดาษนะคะบ้านใครเรียกอะไรเอ่ยแต่บ้านป้าเรียกดอกกระดาษนะคะนี่สวยงามจ้า ไปเราไปปลูกกันเลยดีกว่าเนาะ ป้าก็จะทำพื้นที่เอาไว้ประมาณนี้ค่ะก็คือแปลงนี้ก็คือแปลงปุ๋ยหมักนะคะแปลงปุ๋ยหมักที่ป้าได้หมักเอาไว้แล้วก็ทำปุ๋ยหมักอีกทีนึงใส่ไว้ในเข่งนะคะแล้วก็มาวางบนแปลงปุ๋ยหมักแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วป้าก็มีแนวคิดที่ว่าตรงนี้ มันหวานญี่ปุ่นตรงนี้นะคะป้าปลูกเอาไว้ได้ประมาณ2อาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะโอ้ก็จะมีผักขมมางอกเดี๋ยวผักขมนี่ต้องย้ายออกไปปลูกข้างนอกนะคะผักขมมีประโยชน์นะคะเราก็อันนี้หญ้าเราทำปุ๋ยหมักได้ถอนออกไปเลยเราก็ดูแลไปเรื่อยๆตรงนี้ก็แตกแล้วนะคะส่วนนู้นก็แตกแล้วตรงนี้ต้นหอมเราก็แตกสวยงามแล้วนะคะส่วนตรงนี้ ป้าเพาะพริกเอาไว้เข่งนี้ก็คือเข่งปุ๋ยหมักเศษอาหารนั่นเองนะคะป้าก็เอาดินหมักมากบไว้ด้านบนแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ป้าเอาพริกมาเพาะเอาไว้ ก็เลยมีแนวคิดที่ว่าโอ้งอกแล้วค่ะนี่งอกแล้วงามมากเลยค่ะนี่เห็นไหมคะงามเนาะ ทีนี้ป้ามีแนวคิดที่ว่าถ้าเราถอนพริกออกไปแล้วเนี่ยตอนเดี๋ยวเขาต้องงอกอีกเพราะว่าเม็ดเยอะพอสมควรอยู่เห็นเม็ดหนึ่งแล้ว ทีนี้ป้าก็จะเลย ถ้าถอนพริกออกไปชำข้างนอกปลูกข้างนอกแล้วเนี่ย ตรงกระถางนี้ต้องว่างเราก็เลยมีแนวคิดที่ว่าเราจะเอาเนี่ยมันหวานญี่ปุ่นมาปลูกเอาไว้เพราะมันหวานน่ะเราขยายพันธุ์ได้แล้วก็สามารถคุมดินได้ด้วยให้ความชุ่มชื่นดินได้ด้วยป้าก็เลยจะเอามาชำไว้แบบนี้ง่ายๆไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับ เบี้ยพริกแต่อย่างใดป้าก็เลยจะมาชำให้ดูนะคะว่าทำแบบนี้ได้เลยนะทำแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าชำง่ายมากเพียงแค่เอายอดแค่นี้ละค่ะ แค่นี้นี่เดิมป้าก็ทำยอดนะคะเอามาชำไว้นู่นก็เหมือนกันนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จถ้าเราอยากจะให้เขามีการคายน้ำเร็วเราก็แค่ตัดใบออก นี่ตัดยอดออกก็ได้นี่ง่ายมากตัดยอดออกไปเลยก็ได้ไม่ต้องเสียดายนะคะ เอาไว้ให้เขาสังเคราะห์แสงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนี่ยค่ะป้าก็จะเอาออกแบบนี้ แล้วเอาออกไปอย่างนี้ ใบก็มีประโยชน์หมักได้อีก ตัดแบบนี้เลยก็ได้ นี่เอาเพียงเท่านี้แล้วก็กดโคนหน่อยนิดนึงค่ะประมาณนี้นี่ เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเอาน้ำมารดนี่ก็มีความชุ่มชื่นแล้วนะคะ เพราะว่าป้าก็จะรดก่อนหน้านี้ป้าก็รดพริกมาแล้ว เห็นไหมคะ การมีวิธีมีแนวคิดที่สร้างยอดต่อไปเรื่อยๆทำได้สามารถทำได้ นี่ก็คือแปลงใบไม้และเอาขี้วัวมาโปรยแบบนี้แล้ว ป้าก็เลยว่า เอ๊ะแต่รด น้ำใบไม้ขี้วัวเปล่าๆมันคงไม่ได้ประโยชน์อะไร ป้าก็เลยเอาเข่ง ของ มันหวานญี่ปุ่น แล้วก็เข่งหอม แล้วก็ พริกเพาะไว้เอามาวางบนแปลงเลย แล้วเราก็รดน้ำมัน ก็จะได้ไหลลงไปบนแปลงของปุ๋ยหมักแบบนี้ ป้าว่าน่าจะได้ประโยชน์เยอะกว่า ป้าก็เลยมาทำแบบนี้นะคะ ไปทดลองทำดูได้นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่รับชมป้าลองจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ